หลวงลุงตาถลนร้องออกมาว่า ไม่ใช่คุณ ไอ้ที่อยู่ข้างหลังคุณต่างหาก แล้วหลวงลุงก็เผ่นเตะเทียนดับออกจากประตู โดดพรวดเดียวลงไปนอนแผ่อยู่ข้างล่าง
มาเล่าสู่กันฟัง ตามประสาคนคุ้นเคย มาเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟังเล่าสู่กันฟัง
เรื่องผีผีโดยพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช อดีตนายกรัฐมนตรี วัดกุฏิเป็นวัดโบราณตั้งอยู่ใต้บางปะอินลงมาหน่อยหนึ่ง ถ้าหากใครเดินทางขึ้นล่องจากกรุงเทพถึงอยุธยาโดยทางน้ำ ก็อาจไม่สังเกตเห็นวัดนี้ เพราะวัดนี้ตั้งอยู่ข้างใน ต้องเข้าคลองแยกจากลำน้ำเข้าไปจึงจะถึง วัดกุฏิเป็นวัดโบราณมากจนไม่มีใครรู้ว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คนเฒ่าคนแก่ในละแวกบ้านนั้น หลายยุคหลายสมัยก็จำได้แต่ว่า เมื่อตนเกิดมานั้น วัดกุฏิก็เป็นวัดโบราณเสียแล้ว ความจริงวัดกุฏิไม่ได้ชื่อว่าวัดกุฏิ ชื่อจริงของวัดเท่าที่ปรากฏอยู่บนป้ายกระดานเก่าๆที่ปักอยู่ใกล้ๆศาลาท่าน้ำนั้น บอกแก่คนที่สัญจรไปมาในคลองให้รู้ว่า วัดนั้นชื่อวัดมังคลาราม แต่ชาวบ้านก็ยังเรียกวัดนั้นว่าวัดกุฏิต่อๆกันมา สาเหตุที่ชาวบ้านพากันเรียกว่าวัดกุฏิก็เพราะในวัดนั้นมีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่อยู่อันหนึ่ง ตั้งอยู่เบื้องหลังโบสถ์ออกไปริมป่าช้า สิ่งก่อสร้างนั้นเป็นปรางเตี้ยๆ ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมที่ก่อไว้แข็งแรง สูงประมาณสักวาหนึ่ง ด้านหนึ่งมีบันไดอิฐก่อไว้หยาบๆเป็นทางขึ้นไปชั้นบน และบนนั้นมีกุฏิก่อด้วยอิฐโบกปูน เป็นกำแพงทึบสามด้าน มีประตูทางเข้าด้านหน้าเป็นประตูเล็กๆแต่ประตูเดียว ปรางหรือกุฏิที่ชาวบ้านเรียกกันนี้ ดูเหมือนจะเป็นของโบราณอย่างเดียวในวัด โบสถ์วิหารการเปรียญของวัดนั้นได้ถูกรื้อซ่อมมาหลายยุคหลายสมัยจนถึงทุกวันนี้ แต่กุฏิหลังนั้นเมื่อสร้างขึ้นแล้วก็ไม่ได้มีใครไปแตะต้องอีก ดูเหมือนจะสร้างขึ้นเพื่อเหตุใดเหตุหนึ่งแต่เพียงหนเดียว แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบูรณะซ่อมแซมอีกต่อไป แต่โดยเหตุที่กุฏินั้นได้สร้างไว้ด้วยความแข็งแรงเป็นหนักหนา ผู้สร้างใช้อิฐและศิลาก้อนใหญ่ ลงรากมั่นคงเป็นการถาวร เหมือนกับจะลงเพื่อผนึกขังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งในนั้น มิให้หลุดออกมาได้ สิ่งก่อสร้างที่เรียกกันว่ากุฏินั้นยังคงตั้งอยู่ไม่ชำรุดทรุดโทรมเหมือนกับว่าจะท้าทายกาลเวลาอันเป็นเครื่องทำลายวัตถุทั้งปวงให้มาลองกำลังกันว่าใครจะแข็งแรงกว่ากัน คนในละแวกนั้นเล่ากันต่อๆลงมาว่า สมัยหนึ่ง เมื่อพระเจ้าปราสาททองเสวยราชอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาได้เสด็จแปรพระราชฐานมาบางปะอินเนืองๆที่บางปะอินนั้นมีอสุรกายตนหนึ่งมาสำแดงตนรบกวนพระเจ้าแผ่นดินและข้าราชบริพาร และอสุรกายนั้นเล่ากันว่าดุร้ายนัก มีรูปลักษณะน่าสะพรึงกลัว คนธรรมดาสามัญแค่เพียงได้เห็นอสุรกายตนนั้นก็อาจถึงแก่ความตายลงทันทีหรือคลุ้มคลั่งเสียจริต แต่พระเจ้าปราสาททองเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ทรงคุณทางวิทยาคม และมีข้าราชบริพารที่เชี่ยวชาญทางเวทมนต์คาถาเป็นอันมาก จึงได้ทรงตั้งพิธีปราบอสุรกายตนนั้นเอาลงใส่พระอบทองแดงลงยันปิดผนึกไว้ แล้วให้นำพระอบนั้นมาก่อบรรจุไว้ที่วัดนี้ ผู้ใหญ่เล่ากันว่าพระอบนั้นบรรจุไว้ในฐานสี่เหลี่ยมใหญ่ก่อด้วยอิฐและศิลา ชั้นบนมียันทำด้วยทองแดงแผ่นใหญ่ปิดผนึกไว้ กุฏินั้นสร้างขึ้นครอบยันมิให้เสื่อมสลายไปด้วยน้ำฝนและอากาศ คนแก่อายุ 80 ปีขึ้นไปยังยืนยันว่า ได้เคยเห็นแผ่นทองแดงนั้นด้วยตาแต่แผ่นยันทองแดงนั้นจะหายไปเสียแต่เมื่อใดไม่มีใครทราบ ในกุฏิคงเหลือแต่เพียงพื้นอิฐเปล่าๆด้วยเหตุที่กุฏิมีตำนานอย่างที่เล่ากันมา ชาวบ้านจึงพากันเกรงกลัวกุฏินั้นเป็นหนักหนา บางคืนที่ฝนตกมีพายุพัด ชาวบ้านบางคนเล่าว่า ตนสะดุ้งตื่นกลางดึก นอนฟังเสียงลมเสียงฝน แล้วก็ได้ยินเสียงอสุรกายที่บรรจุไว้ในกุฏิ ร้องโหยหวนเยือกเย็นมาตามเสียงพายุ ว่ากันว่าเสียงนั้นน่ากลัวนักใครได้ยินก็ขนลุกขนพอง บางคนที่ไม่เคยอาจถึงเจ็บไข้เมื่อได้ยินเสียงเป็นครั้งแรก ทั้งนี้เป็นคำเล่ากันเมื่อสมัยความเจริญและวัฒนธรรมยังไม่ได้แผ่เข้าไปในคลองนั้น ผู้คนที่จะผ่านไปมาก็ยังใช้เรือแจวเรือพาย เวลาค่ำคืนชาวบ้านก็ยังใช้ใต้จุดตามบ้านเรือนเอาแสงสว่าง แต่ต่อมาบางนั้นก็เหมือนบางอื่นๆในประเทศไทย วัฒนธรรมและความเจริญต่างๆได้หลั่งไหลเข้าไปสู่อย่างหนาแน่น บ้านช่องในนั้นก็หนาตาขึ้น เกิดมีห้องแถว มีตลาดริมคลอง ที่ห้องแถวในตลาดก็มีร้านถ่ายรูปร้านตัดผม มีร้านกาแฟ เรือแพที่สัญจรไปมาก็เป็นเรือยนต์เรือกลไฟส่งเสียงดังทั่วไปและแล่นปล่อยลูกคลื่นให้ซัดตลิ่งวัดกุฏิพังลงไปเทียละน้อย เรื่องอสุรกายหรือเปรตวัดกุฏิตามที่ชาวบ้านเรียกขานกันก็ซาลงไป ไม่ค่อยมีใครพูดถึง และในเวลาค่ำคืนดึกดื่น ถ้าอสุรกายนั้นจะส่งเสียงร้องโหยหวนสักปานใด เสียงอสุรกายนั้นก็คงจะถูกกลบกลืนไปด้วยเสียงเพลงสากล เพลงรำวงและคำโฆษณาขายยาที่พวยพุ่งออกมาจากเครื่องกระจายเสียงจากเรือที่จัดไว้พิเศษสำหรับการนี้ซึ่งแล่นขึ้นล่องอยู่ในคลองนั้นทั้งกลางวันกลางคืน หรือมิฉะนั้นก็จอดส่งเสียงดังอยู่ที่ตลาด เรื่องที่จะเล่าต่อไป เกิดขึ้นในพรรษาปีหนึ่ง พรรษานั้นมีพระนวกะภิกษุมาบวชที่วัดกุฏิ16 องค์ ส่วนมากเป็นพระหนุ่มอายุเพิ่งครบบวชทั้งสิ้น นอกจากพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระเพิ่ม มีอายุ50 เศษ พระหนุ่มๆที่บวชพรรษาเดียวกันพากันเรียกว่าหลวงลุงทั้งวัด ในที่สุดแม้แต่พระในวัดที่บวชมานานตลอดจนท่านสมภารก็พากันเรียกพระเพิ่มว่าหลวงลุงไปด้วย ความจริงหลวงลุงเป็นคนมาจากบางอื่น เมื่อยังหนุ่มๆเป็นฆราวาสก็เคยมีชื่อเสียงในทางเหนียวแน่นอยู่ยงคงกระพันเป็นนักเลงดีอยู่ที่บ้านเดิมของตน เรื่องภูตผีปีศาจนั้น หลวงลุงเชื่อถือมาตลอดชีวิตแต่ด้วยความเชื่อนั้นเอง หลวงลุงก็เลยเป็นคนไม่กลัวผีและชอบเล่นกับผีเป็นอาจิน เป็นต้นว่า เมื่อหนุ่มๆหลวงลุงก็ยังเคยไปลนน้ำมันพรายจากศพผีตายท้องกลมที่กำลังขึ้นในป่าช้ากลางดึกและหลวงลุงก็ยังได้สะสมคาถาเวทมนต์เรียกโหงพรายให้มาปรากฏแต่ก็ยังไม่เคยมาปรากฏจริงๆสักครั้ง แต่ทั้งนี้ไม่ได้ทำให้หลวงลุงลดความเชื่อในเรื่องภูตผีปีศาจลงไป หลวงลุงถือซะว่าเป็นความผิดของเวทมนต์ที่ได้มาซึ่งอาจมีความคลาดเคลื่อนจึงไม่บังเกิดผลตามปรารถนา เมื่อได้ใช้ชีวิตอย่างโชคโชนมาในยามอยู่วัยคะนอง หลวงลุงก็ต้องมาใช้กรรมที่หว่านไว้เมื่อตอนอายุมากเพราะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเป็นประจำ เป็นโรคกระษัยผอมแห้งลงไปทุกวัน จะกินหยูกยาอย่างไรก็ไม่บรรเทา หลวงลุงมาอาศัยอยู่กับญาติที่ในคลองเหนือวัดกุฏิขึ้นไปได้ปีเศษ พอถึงพรรษาหลวงลุงก็เข้าบวชตั้งใจจะใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในผ้าเหลือง พรรษานั้นมีพระบวชที่วัดกุฏิมากกว่าปกติ เสนาสนะที่อาศัยของพระภิกษุจึงค่อนข้างจะยัดเยียด และพระส่วนมากก็เป็นพระหนุ่มๆวัยฉกรรจ์กำลังคะนอง เมื่อบวชแล้วก็เคร่งครัดสำรวมอยู่ไม่กี่วัน เมื่ออยู่ไปนานเข้าก็ชักจะคลายความเคร่งลงบ้าง มีการเล่นหัวโลดโผนกันตามประสาคนหนุ่มอยู่เป็นนิจ แต่หลวงลุงมาบวชคราวนี้ตั้งใจจะเล่นทางวิปัสสนาธุระ มุ่งหวังจะสำเร็จมรรคผลให้มีอิทธิฤทธิ์ บางทีอาจจะบังคับภูตผีปีศาจได้ตามนิสัยที่ชอบมาแล้วแต่เดิม การอยู่กับพระหนุ่มๆนั้น ถึงแม้ว่าหลวงลุงจะไม่ถือสาก็รู้สึกว่า รบกวนสมาธิอยู่บ้าง หลวงลุงจึงไปขออนุญาตท่านสมภาร ขอขึ้นไปอยู่บนกุฏิโบราณริมป่าช้า ถึงแม้ท่านสมภารจะทัดทานว่าไม่สมควรเพราะเป็นที่โบราณชื้นแฉะ เกรงจะเจ็บไข้อาพาธ หลวงลุงก็ยังยืนยันว่าพอจะปัดกวาดแผ้วถางกุฏิอิฐโบราณนั้นให้พออยู่ได้เป็นที่วิเวกเจริญวิปัสสนาธุระ ท่านสมภารก็จำยอม เมื่อความนี้รู้ไปถึงพระอื่นๆว่า หลวงลุงจะไปอยู่ที่กุฏิโบราณนั้นก็เกิดโจษจันกันขนาดใหญ่ พระทุกองค์รู้ว่าที่กุฏินั้นผีดุ เพราะเคยได้ยินผู้ใหญ่เล่าให้ฟังมาแล้วทั้งสิ้น ต่างก็พากันห้ามปรามแต่หลวงลุงก็หัวเราะเฉยเสีย ในที่สุดก็ปัดกวาดแผ้วถางกุฏิโบราณนั้นด้วยตนเองจนเรียบร้อยได้และเก็บเครื่องอัฐบริขารไปอยู่ณที่นั้น ตั้งแต่หลวงลุงไปอยู่ที่นั่น ความสนใจของพระทั้งวัดก็ดูเหมือนจะไปจับอยู่ที่กุฏิโบราณนั้น ไม่ว่าจะพบปะพูดจากับหลวงลุงในโอกาสใดพระแต่ละองค์เป็นต้องถามถึงเรื่องผี ว่ามารบกวนบ้างหรือเปล่า หลวงลุงได้เห็นหรือได้ยินอะไรผิดปกติบ้าง แต่หลวงลุงก็หัวเราะตอบปฏิเสธเสียทุกครั้ง จนในที่สุดพระทั้งวัดก็ยอมยกให้หลวงลุงเป็นผู้ชนะผีได้อย่างเด็ดขาดแล้วก็พากันเรียกด้วยสมญาใหม่ว่าหลวงลุงผีกลัวกันทั้งวัด ซึ่งเมื่อหลวงลุงได้ยินแล้วก็หัวเราะอีกเพราะเป็นนามสมญาที่หลวงลุงค่อนข้างจะชอบ ขณะที่หลวงลุงไปอยู่บนกุฏิโบราณนั้นหลวงลุงก็ยังสนใจท่องวนเวทมนต์เรียกภูตผีปีศาจหรือสะกดภูตผีปีศาจไปตามเรื่อง หลวงลุงไม่ได้เล่าให้ใครฟังว่า เวทมนต์คาถาที่สะสมเอาไว้ตั้งแต่เมื่อยังเป็นหนุ่มนั้นเมื่อนำมาใช้ขณะอยู่ในสมณเพศในสถานที่โบราณขณะที่จุดเทียนนั่งบริกรรมอยู่กลางดึกคนเดียวนั้นปรากฏว่าเริ่มจะได้ผลดีกว่าแต่ก่อน บางครั้งก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครครางเบาๆอยู่ในฐานศิลาที่ใต้กุฏิ บางครั้งกุฏิโบราณนั้นก็หวั่นไหวไปทั่วเหมือนกับว่ามีสัตว์ใหญ่มหึมาถูกขังอยู่ในนั้น และสัตว์นั้นกำลังพลิกตัว ผลที่ปรากฏเช่นนี้ทำให้หลวงลุงเพิ่มความทรนงในเวทมนต์และในอิทธิฤทธิ์ของตน ทุกคืน หลวงลุงจะต้องจุดเทียนนั่งบริกรรมไปจนดึก คืนวันหนึ่ง ฝนกำลังตกพรำๆมีลมบนพัดมาต้องยอดโพในวัดเสียงดังสู้อยู่ไม่ขาด ทำให้บริเวณนั้นดูวิเวกวังเวงยิ่งกว่าปกติ เสียงกบเขียดและสัตว์บางชนิดร้องขึ้นในป่าช้านานๆครั้งหนึ่ง ทำให้ดูเหมือนกับว่า สิ่งที่ฝังไว้ในป่าช้านั้นเริ่มไหวตัวมีความเคลื่อนไหว พระหนุ่มๆในวัดนั้นนั่งจุดตะเกียงคุยกันอยู่ริมหอฉัน คุยกันไปแล้วก็ฉันน้ำชาแกล้มกับตังเมฝาบาทไปบ้าง จากที่ที่พระนั่งคุยกันนั้น มองไปด้านหลังก็จะเห็นกุฏิโบราณของหลวงลุง แสงเทียนวับวับแบมแบมส่องออกมาจากประตูกุฏินั้น พระองค์หนึ่งกล่าวขึ้นว่า หลวงลุงแกเก่งจริงๆแฮะ เป็นผมแล้วก็อยู่ไม่ไหวแน่ กลัวผีแย่ไปเลยทั้งๆที่เป็นพระอย่างนี้แหละ พระอื่นๆพากันเห็นจริงไปตามกันและเรื่องที่คุยกันก็หันเข้าหาความเก่งกล้าของหลวงลุงและเรื่องต่างๆที่ต่างองค์ต่างเคยได้ยินมา ในที่สุด พระเกศซึ่งเป็นหัวโจกของพระบวชใหม่ในทางขนองก็กล่าวขึ้นว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า พวกเรามาลองดีหลวงลุงกันสักที ถ้าผีจริงๆมันไม่หลอก ก็ให้ผีคนมาหลอก ดูกันทีหรือว่าแกจะทำยังไง พระอื่นๆก็นึกสนุกเห็นด้วยทันที ต่างปรึกษาหารือกันซุบซิบแล้วคนได้เสียงหัวเราะเบาๆในที่สุดก็ตกลงกันอุปโลกให้พระเกศปลอมตนเป็นผีไปหลอกหลวงลุง พระเกศไปได้จีวรเก่าๆขาดแล้วจากที่ไหนมาผืนหนึ่ง เอามีดเจาะเป็นรูสองรู เมื่อเอาจีวรคลุมหัวแล้วก็ตรงกับลูกตาพอดี พระยิ่งไปเอาดินหม้อมาเติมคิ้วเติมหนวดลงไปบนจีวร พระเทียนไปเอาปูนมาบ้ายเป็นปาก เสร็จแล้วพระทั้งกลุ่มซึ่งมีพระเกศปลอมตนแล้วนำหน้า ก็ย่องลงจากหอฉันลงบันไดไปยังลานวัด มุ่งตรงไปยังกุฏิโบราณที่หลวงลุงนั่งจุดเทียนบริกรรมอยู่ ทุกสิ่งในที่นั้นเงียบสงัด ลมที่พัดมาแต่หัวค่ำนั้นก็สงบลง เสียงกบเขียดนั้นก็เงียบหมด เหมือนกับมีใครไปห้าม ยิ่งย่องใกล้เข้าไปทุกอย่างก็ยิ่งเงียบสงัดลง พระส่วนมากพากันขนลุกทั้งที่ตั้งใจจะไปเล่นสนุก จะเป็นเพราะบรรยากาศหรืออะไรในที่นั้นก็ตาม พอถึงบันไดอิฐทางขึ้นกุฏิโบราณพระเกศก็หันมาโบกมือให้เพื่อนฝูงรออยู่ที่ตีนบันได แล้วตนเองก็ค่อยๆย่องขึ้นไปบนบันไดอย่างเบาที่สุด พระอื่นๆจับกลุ่มยืนรอดูผลอย่างใจคอตึกตักไปทุกองค์ พระเกศย่องเข้าไปในกุฏิโบราณ เห็นหลวงลุงนั่งหลับตาพนมมือบริกรรมอย่างแน่นิ่ง ทุกอย่างไม่มีความเคลื่อนไหว นอกจากปากของหลวงลุงซึ่งท่องบนคาถาอย่างเบาๆและช้าๆข้างหน้าหลวงลุงนั้นมีเทียนขี้ผึ้งจุดอยู่ดวงหนึ่ง พระเกศเห็นหลวงลุงหลับตานิ่งก็เริ่มเต้นให้ดังกุกกัก มือนั้นก็จับชายจีวรที่คลุมหัวอยู่โบกไปมา พอหลวงลุงได้ยินเสียงก็ค่อยๆเผยนัยน์ตาขึ้นเหมือนกับคนเพิ่งตื่นนอน มองมาทางพระเกศแล้วดูเหมือนจะยิ้มน้อยๆแต่แล้ว ตาของหลวงลุงก็เบิกโพลงขึ้นทันที แก้วตาเหมือนจะถลนออกมาด้วยความกลัวยกมือขึ้นกำที่คอของตนซึ่งมีเสียงดังครอกครอกอยู่ในนั้นและขณะเดียวกันก็มีเสียงร้องออกมาจากในคอของหลวงลุงว่า ไม่ใช่ไม่เอาอย่าอย่า ไปไป หรืออะไรทำนองนั้น พระเกศเห็นหลวงลุงตกใจเอามากเกรงว่าจะเจ็บไข้ก็รีบโยนจีวรออกไปจากตัวเองแล้วร้องว่า อย่าตกใจหลวงลุงผมเองผมเองนะ หลวงลุงตาถลนร้องออกมาว่า ไม่ใช่คุณไอ้ที่อยู่ข้างหลังคุณต่างหาก แล้วหลวงลุงก็เผ่นเตะเทียนดับออกจากประตูโดดพรวดเดียวลงไปนอนแผ่อยู่ข้างล่างมีพระเกศโจรลงบันไดทีละ3ขั้น4ขั้นตามลงมา เมื่อพระที่รออยู่ข้างล่างเข้าไปประคองหลวงลุงขึ้นนั่ง หลวงลุงตาถลนออกมานอกเบ้า มือทั้งสองบีบแน่นที่คอหอยตนเองแกะเท่าไหร่ก็ไม่ออก หลวงลุงน้ำลายฟูมปากและมรณภาพเสียแล้ว คืนวันนั้นเอง ชาวบ้านในทุ่งหลังวัดกุฏิก็สะดุ้งตื่นจากหลับนอน ต่างพากันขนลุกไปทั่วเมื่อได้ยินเสียงหนึ่งดังก้องไปทั่วท้องทุ่ง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงโหยหวนจากสิ่งที่ถูกทรมาน แต่เป็นเสียงหัวเราะก้องของสิ่งที่ถูกขังมาหลายร้อยปีเพิ่งจะมาได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ